หมอยังสนิทกันอยู่ ยังห่วงกันแล้วก็ยังคุยกันทุกวันขนาดนี้หมอจะเลิกกับเขาทำไมคะ
มาลาโกรธอะไรเหรอครับทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วย
แล้วหมอคะทำแบบนี้ได้ไงโกหกกันหน้าตาเฉยเลยอะ บอกว่าเพื่อนกันเพื่อนกันจริงๆแล้วเพื่อนหมอคือแฟนเก่าเหรอคะ
ก็เราก็เลิกกันไปแล้วนี่ครับ จะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่ามันผิดด้วยเหรอครับ
แล้วทำไมหมอถึงไม่บอกมาลาล่ะคะว่าเพื่อนหมอคือแฟนเก่าอะ
ไม่ได้เห็นว่ามันสำคัญตรงไหนอะครับ และอีกอย่างผมกับรัศาเราเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ ถ้าเลิกเป็นแฟนแล้วต้องเสียความเป็นเพื่อนไป มันจำเป็นต้องทำแบบนั้นจริงๆเหรอครับ
แต่หมอก็ควรจะบอกมาลาให้หมดไหมคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่ามาลาไม่รู้จักรัศามาลาก็คงไม่รู้หรอกว่าหมอยังสนิทกับเขาอยู่แถมยังโทรปรึกษาปัญหาเรื่องแฟนใหม่กับแฟนเก่าอยู่ทุกวันน่ะ ถ้าเกิดว่า หมอยังสนิทกันอยู่ ยังห่วงกันแล้วก็ยังคุยกันทุกวันขนาดนี้หมอจะเลิกกับเขาทำไมคะ
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น